เราผู้นับถือพระพุทธศาสนา เป็นความ จำเป็นและสมควรที่สุด คือเราจะต้องทำความเห็น ให้มีความเห็นถูกต้อง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นี่เป็นหลักสำคัญ การที่จะ ทำความเห็นถูกต้องได้ ก็อาศัยที่ว่า ได้ยินได้ฟัง ครูอาจารย์หรือผู้รู้ พูดให้ฟังแสดงธรรมให้ฟัง แล้ว ที่เป็นเช่นนั้นแล้วก็ตามก็ใช่ว่า เราจะเชื่อ เช่นเหมือนกับ การที่สอน ให้เรารักษาศีลห้านี้ ว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย เรารู้ เราจำได้ ทีนี้ ไอ้เราก็ไปค้านเรียกว่า มันไม่เห็นจำเป็นอะไรของเหล่านี้ เขาทำอยู่ทั่วไป คนฆ่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ คนลักทรัพย์ก็มีอยู่ คนเป็นเจ้าชู้จะทำลาย ผู้อื่นก็มีอยู่ คนพูดโกหกก็มีกันทั่วเมือง คนดื่มสุราเมรัยก็ มีอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งสูงขึ้นไปถึงเฮโรอีน ก็มีอยู่ ถ้ามันบาปจริงแล้วพวกนี้มันจะอยู่ได้ยังไง ก็อย่างนี้อย่างนั้น ถ้าเรามีความเห็นอย่างนี้ เราก็ เป็นความเห็นผิดแล้ว เพราะว่า ไอ้ศีลทั้งห้านี้ ต่อเมื่อเราเป็นผู้เข้าประพฤติปฏิบัติ แล้วก็รักษาศีลอยู่ ถ้าเรารักษาศีลได้ดี เราก็จะรู้สึกทันทีว่าอ้อ มันดีจริงศีล คือไม่มีคนเกลียดชังเรา มีคนเชื่อถือเรา มีคนเลื่อมใสเรา มีคนยกย่องเรา เขาไว้เนื้อเชื่อใจ เราสมมุติว่าเราจะไปบอกบุญ เพื่อจะทำอะไรสักอย่าง กับวัดหนึ่งวัดใด เขาไม่โต้ถามไม่โต้เถียงหรือไม่ไต่ถาม เขาก็ยินดีบริจาคให้เพราะเขาเชื่อ อันนี้ถ้าคนโกหกอยู่บ่อยๆไปพูดเขาก็ไม่เชื่อ นี่คือผล ที่ว่าสดสดร้อนร้อนในโลก หรือคนที่ เป็นคนเจ้าชู้ ชอบ ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น คนนั้นเรารู้อยู่ ถ้ามาบ้านเราเรามีพี่สาวน้องสาวลูกสาว เราไว้เนื้อเชื่อใจไหมคนเช่นนั้น เราก็ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่อยากให้เข้ามาใจฝาบ้าน ความรู้สึกของเราเป็นเช่นนั้น นั่นนั่นแหละโทษของไม่มีศีล ไม่ต้องยังไม่ต้องพูดถึงบุญในอนาคต ที่จะยัง ยังมาไม่ถึง คือว่าจะให้ผลต่อไปเมื่อเรา ตายแล้วไปเกิดในที่สุขในโลกสวรรค์อย่างนี้ เราไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นก่อนขั้นต้นเท่านี้ คือความตามความเป็นจริงตามธรรมชาติ เพราะศีลนั่น เมื่อใครรักษาได้ ก็เป็นผู้มี กายวาจาดี ไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้าย เพราะการกระทำผิดศีลก็มีอยู่สองทาง ทำผิดทางกายอย่างหนึ่ง ทางผิดทำผิดทางวาจาอย่างหนึ่ง การทำผิดทางกายก็มีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิด ในกาม ดื่มสุราเมรัย กายเป็นผู้กระทำ แต่การพูดเท็จพูดโกหกพูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเลวไหลเพ้อเจ้อ ทำผิดด้วยวาจา นี่เรารู้ อันนี้ผู้ที่ รู้จักพระพุทธศาสนาก็ต้องรู้ตั้งแต่ศีล แล้วก็ทานคู่กันไป ทานเป็นขั้นต้นศีลเป็นขั้นที่สอง ว่าพระศาสนาเนี่ยสอนอะไรสอนทานศีลภาวนา ขั้นต้น ขั้นสูงก็สอนศีลสมาธิปัญญา การที่จะให้เรามีปัญญาแท้จริง อยู่ที่เราฝึกหัดทำสมาธิ ตามแบบแผนหรือตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ ทรงบัญญัติไว้ตั้งไว้ให้ประพฤติปฏิบัติตามกัน คนเรา ตามธรรมชาติ จิตมนุษย์ไว้ตลอดเวลา มันไม่ยอมหยุดนิ่ง ขณะที่เรานั่งฟังธรรมอยู่นี่ จิตมันก็คิดไปแล้ว ขณะที่นั่งฟังหูหนึ่งก็ได้ยิน แต่ไอ้จิตข้างในมันก็คิด ถ้าเราไม่เป็นผู้ไม่เคยไม่เคยฝึกหัดสมาธิ แต่ถ้าผู้เคยฝึกหัดอยู่เป็นประจำแล้ว ก็ยอมรับแต่ธรรมะที่แสดงอยู่นี่ ฟังแล้วรับเข้าไป พินิจพิจารณาตรึกตรองให้มองเห็น ให้จิตคิดเห็น จิตของมนุษย์ ก็ มันหมุนอยู่ มันซัดส่าย ไปซ้ายมาขวา มันหมุนเป็นวงกลม บางทีมันก็วิ่งไปทางขวามันวิ่งไปทางซ้าย เวลาขณะที่นั่ง ผู้ที่มีทำสมาธิ เราตัดผู้ที่เห็นนิมิตแล้วคือตามองเห็นรูปแล้ว เราจะเห็นว่า ทำไมมันวิ่งไปทางซ้าย วิ่งเร็วผ่านต้นไม้แวบแวบแวบ แล้วบางทีเนี่ยไปไกลแล้วก็มาวิ่งกลับไปทางขวาอีก จิตวิ่ง ไอ้ชัดสายนั่น มันแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ ไอ้หมุนนั่นขณะที่นั่งอยู่จิตของเราเน่ะ มันเหมือนกับเอาศีรษะลงข้างล่างเอาศีรษะขึ้นเท้าขึ้นข้างบน นั่นแหละจิตหมุน และลักษณะอื่นอีกมาก จิตหดหู่ หมดเรี่ยวหมดแรง อ่อนเพลียไปหมดเวลานั่ง จิตเศร้าหมอง คือมันขุ่นอยู่ในจิต เหมือนกับน้ำที่ขุ่น มันขุ่นมันไม่สบายใจ จิตเศร้าหมอง ในจิต ที่ ยึดถือยึดพยาบาทไว้ เป็นโกรธเคืองผู้ใดแล้วยังไม่ยอมละทิ้งเสีย จำเอาไว้เป็นพยาบาท หรือคิดจะ ตอบแทนแก้แค้นให้แสนให้สาสมกับที่เขาทำให้เราเดือดร้อน อพอนั่งจิตมันก็เอาเรื่องนั้นละขึ้นมา เรื่องที่ผูกโกรธเขาไว้ ลองลองก็ตั้งไม่ได้ มันวุ่นวายอยู่อย่างนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้ทรงพระปัญญา จึงได้คิดกรรมฐานขึ้น คิด ให้จิตมันทำงานเสีย คือให้มันท่องกรรมฐานเสีย เมื่อมันท่องกรรมฐานอยู่มันจะไปนึกคิดอื่นไม่ได้ ไม่ใช่ปากท่อง ให้ใจท่อง เมื่อมันท่องอยู่มันก็ไปคิดอย่างอื่นไม่ได้ เพราะมันจะคิดอะไรก็ตาม มันคิดได้คราวละอย่างคราวละอย่าง จะคิดพร้อมกันสองอย่างสามอย่างห้าอย่างมันไม่ได้ แต่ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อ ทำตามอุบายที่พระพุทธเจ้าวางไว้วางไว้ จิตมันก็ตั้งได้ พอจิตตั้งได้นั้น เรียกว่าจิต ใสจิตสะอาด เมื่อมันใสหรือมันสะอาด มันสะอาดก่อนมันแล้วมันจึงจะใส สิ่งที่ใสก็เหมือนกระจกต่างๆที่เช็ดไปใสไม่เศร้าหมองไม่มีฝุ่นละอองเขม่าไฟ แล้วก็มองทะลุไปฝั่งโน้นได้ ถ้าเป็นกระจกเงา ก็เห็นเงาที่เข้ามาสะท้อนได้ นั่นนั่นว่าจิตใส แล้วมันก็ต้องสงบด้วยเมื่อมันใสแล้วจิตมันหยุดนิ่งสงบ ตอนนี้ มันจึงทำให้เกิดวิชา คือความรู้ที่สูง คือเกิดเป็นตาทิพย์ขึ้นหูทิพย์ขึ้น นี่เป็นวิชาของพระพุทธเจ้าแล้ว การที่เรามีตาทิพย์ ทำให้เราพิสูจน์ได้ คือเราสามารถที่จะมองเห็น ตาทิพย์นี้มองเห็นได้ไกล เช่นฉันอยู่ที่นี่จะมองไปที่อเมริกาก็มองเห็นได้ มองเห็นได้ ไม่จำกัด ไม่ต้องใช้ฐาน มันทำงานได้ เพราะจิตใสจิตสะอาดนั่นเอง คราวนี้เราก็พิสูจน์ได้ที่พระพุทธเจ้า สอนไว้ว่า นรกมีแปดขุม ตั้งแต่ขุมตื้นๆจนไปจนถึงลึกที่สุดถึงอเวจี เราก็สามารถเห็นสัตว์ที่มันตกนรกได้ ว่ามันอยู่อย่างไร อ๋ออยู่อย่างนั้น เช่นพระเทวทัตที่ตกนรกหลุกขุมอเวจี หลุมลึกที่สุดนั่น เท้าเหยียบอยู่บนแผ่นทองแดง บนแผ่น แผ่นเหล็กแดง ครึ่ง ครึ่งครึ่งงอก ตัวสูง มีหอกแทงทะลุ จากหน้าไปหลังจากหลังมาหน้าจากข้างไป ซ้ายไปขวาขวามาซ้ายเต็มเป็นพืชไปหมด ไฟก็ลุกไหม้จะตลอดเวลา เราเห็นได้ แต่นี่ต้องปฏิบัติสูงมาก เพราะมันมันลึก อันนี้เมื่อเห็นสัตว์นรกได้ ไอสัตว์เดรัจฉานเราก็เห็นอยู่ดื่นไปแล้วบนโลก มากมายมีตั้งแสนชนิด เมื่อเราเห็นพวกนี้ได้เป็นสัตว์ชั้นต่ำ ที่เรียกว่าอบายภูมิ อบายก็แปลว่าไม่สบายนั่นเอง ภูมิก็แปลว่าที่อยู่ ที่อยู่ของพวกไม่สบายหรือที่อยู่ของพวกมีความทุกข์ เราเห็นแล้วพิสูจน์ได้แล้วอ้อพระพุทธเจ้ากล่าวกล่าวไว้ว่านรกมีจริงอ๋อมันจริงอย่างนี้เอง ทีนี้เราก็มีศรัทธาความเชื่อเพิ่มขึ้น ทีนี้เรายังสงสัยขึ้นไปอีกว่าแล้วเทวดารับเป็นไง เมื่อมันเห็นสัตว์นรกได้แล้วมันก็เห็นเทวดาได้ ขั้นต่ำๆนี้เห็นได้ง่าย แต่ขั้นสูงนั้นกำลังของเราต้องพอสมาธิต้องสูง จึงจะเห็นได้ถึงสูงสุดนั่นแหละ ตลอดถึงเทวดาที่ไม่มีรูปก็รู้ว่าอยู่ที่นั่น เป็นพวกอารูปพรหม หรือเทวดาที่พระเจ้าตรัสสอนไว้ว่าที่ยังเกี่ยวข้องอยู่ด้วยโลกี ด้วยกามคุณ รูปรสกลิ่นเสียงนี่ มันมีอยู่หกชั้น แล้วก็มีชื่อเรียบร้อย ชื่อจาตุมชื่อ ดาวดึงชื่อยามาชื่อดุสิตชื่อนิมมารตี ชื่อพระนิมมิตวสวัสดี สวรรค์หกชั้น มันก็มีจริงอีกนั่นแหละ อันนี้พรหมโลก เทวดาชั้นสูงซึ่งไม่เกี่ยวกับกามคุณ หรือรสกลิ่นเสียงนี่เขาไม่เอาแล้ว แต่ไม่ใช่พระ มีสิบหกชั้นตั้งแต่ว่าชั้นต้นกับปริสัจจาปโรปโรหิตามหาพรหมาปริตาภาอปมานาภาปริต อปมานาภาอาภัสรา ปริตสุภาอปมาณสุภา เอหัพพลา สุภกินมา วิสัญญีภพพรหมชั้นที่สิบเอ็ด อาวิหาอาตปาอาต สุทัสสาสุทัสสีชั้นที่สิบห้า ชั้นที่สิบหกอาคณิฏฐา พระเจ้าสอนไว้ว่าอย่างนี้มันก็มีจริงนั่นแหละ นี่ การศึกษาพระพุทธศาสนา มันพิสูจน์ได้ถ้าผู้ใดสอนถูก ให้เราพิสูจน์ได้ แล้วก็เมื่อเราพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งอย่างใด การที่เราจะไม่เชื่อคำสั่งสอนของพระองค์นั้น มันแทบจะไม่มี ถ้าหากว่า การสอนว่าทำสมาธิทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเรานั่งเนี่ยนั่งไม่เห็นเป็นสมาธิอะไร หรือครูอาจารย์ไหนสอนก็ตาม ตั้งแต่สอนมาไม่เห็นมันเป็นสมาธิอะไร อย่างนี้ นั่งแล้วเดี๋ยวก็ปวดเมื่อยง่วงนอนนอน เช่น ครูอาจารย์บางพวกบางหมู่ที่สอนให้ศิษย์ของตนปฏิบัติธรรม ห้านาทีนั่งหลับตา สิบนาทีพอ อย่างนี้ นั่นนั่งก็ตายเปล่า อย่าว่าชาติเดียวชาตินี้ อีกก็ร้อยชาติพันชาติก็ไม่ได้ไม่มีทางที่จะพบ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ฉะนั้น นรกสวรรค์มีจริง เมื่อนรกสวรรค์มีจริง พระพุทธเจ้ากล่าวถึงบุญสูงสุด ทั้งหมดนี้ พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัตว์ ในโลกทั้งสิ้น โลกของพรหมโลกของเทวดาโลกของมนุษย์โลกของอบาย เป็นโลกทั้งสิ้นเป็นภูมิที่อยู่ ในคำสั่งสอนของพระเจ้ายังมีสูงสุดถึงพระนิพพาน พวกสัตว์ทั้งหมดนี้ยังเวียนว่ายตายเกิดแต่อายุยืนกว่ากัน ชั้นชั้นพรหมโลกนั้นยืนมากทีเดียว เรียกว่าเกิดอยู่จนลืมตายไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่ เป็นล้านล้านปีร้อยล้านปีพันล้านปีจึงจะตายกันสักที ชั้นพรหม ไอ้มนุษย์เรานี้ห้าหกสิบปีก็มากแล้วตาย อย่าอยู่ถึงร้อยปีก็มีไม่กี่คน และสัตว์เดรัจฉานก็อายุน้อยลงไป แต่สัตว์นรกอายุมากขึ้นไปอีก ติดกัน มากกว่ามนุษย์มากนักมากกว่าเทวดาด้วยสัตว์ที่ตกนรก มันก็เป็นบาป ก็คิดดูเอาแล้วกันว่า ร้อยปีเมืองสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ เท่ากับหนึ่งวัน ในนรก ที่ตอนนี้ก็ ร้อยปีเมืองมนุษย์ ร้อยปีเมืองสวรรค์ เท่ากับหนึ่งวันในมนุษย์คือร้อยปีของมนุษย์นี่แหละ เท่ากับหนึ่งวันบนชั้นดาวดึงส์ ถ้าของ ชั้นจาตุมสวรรค์ชั้นต้นก็ ห้าสิบปีเมืองมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืน ของสวรรค์ชั้นจาตุม ถ้าพ้นสวรรค์ชั้นที่สามก็เอาสองคูณชั้นที่สองขึ้นไปคูณขึ้นไปเรื่อย อยากรู้ชั้นที่สามที่สี่ก็เอาชั้นที่ชั้นบนมาคูณชั้นล่าง คูณขึ้นไปเรื่อยก็ออก นี่ตอนนี้ ที่สุขที่สุดของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ คือพระนิพพาน เมื่อใครถึงพระนิพพานแล้ว ก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีก นี่เป็นคำสูงสุด ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัจจะเป็นความจริง เรา มองให้ไกลๆหรือคิดให้ลึกสักนิดหน่อย ว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้ามันไม่มีจริง อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ หรือไม่เป็นจริง จะอยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้หรือ มา สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าปีนี้ มันอยู่ไม่ได้ของไม่จริง เพราะสิ่งของต้องมีจริง จึงมีผู้สืบผู้ต่อผู้ทำได้ทำถึง แล้วก็มาถ่ายทอดวิชาให้แก่ผู้มีบุญกุศล ที่จะรับไปปฏิบัติตาม ทำตามให้ถึงให้ได้ มันมีผู้ถึงผู้ได้อยู่เรื่อยไป จนกว่าคนที่นับถือพระพุทธศาสนานี้ คือโดยเฉพาะพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา นี่แหละเป็นตัวทำลายที่สำคัญ ที่พระศาสนา มาอยู่เมืองไทยที่หลักฐานแน่นอนก็เจ็ดร้อยกว่าปี ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุง สุโขทัยเป็นราชธานี แล้วก็ จะอยู่ถึงพันปีหรือไม่ก็อยู่ที่พระสงฆ์ไทยเป็นผู้ ดำรงไว้ ถ้า ความประพฤติเยี่ยงอย่างปัจจุบันที่เป็นอยู่นี้ เห็นว่า ค่อนข้างยากจะถึงพันปี ถึงพันปียังมีคน บวชเณรหรือไม่ก็ไม่ทราบ เพราะว่า ความประพฤติ ที่นอกลู่นอกทางไม่อยู่ในศีล ธรรมไม่ต้องพูด ธรรมก็เป็นธรรมลวงโลกมีส่วนมาก ธรรมที่เป็นธรรม ธรรมที่บริสุทธิ์ มันถูกแปลถูกแก้ถูกเพิ่มเติม ถูกดัดแปลง เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นในการแสดงธรรมวันนี้ ก็เพื่อเป็นการ เสนอ ให้โยมโยมที่มาจากภูเก็ตได้ฟังกัน หรือมาจากอื่น ย่อๆพอมีความเห็นความเข้าใจ และขอเน้นไปสุดท้ายว่าการที่เราจะรู้จักพระศาสนานั้น เราจะต้องรู้จักทำสมาธิ ตามธรรมของพระเจ้าให้มันเป็นด้วย แล้วเราก็จะรู้จักของจริง จบอย่างนี้